สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการพอกผิวกายให้ขาวกระจ่างใสแบบง่ายๆกันนะคะ สูตรนี้ก็จะมียาสีฟัน แล้วก็ผงมะขามนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นมะขามเปียก หรือว่าเป็นสครับมะขามวิตามินซีได้ค่ะ นี่นะคะตัวนี้ก็จะดีค่ะ ขัดผิวคล้ำให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ยาสีฟันค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์ทำให้ผิวขาวสะอาด แล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวหน้าผิวกายของเราขาวใสปิ๊งด้วยเหมือนกันนะคะ ยาสีฟันนอกจากจะมีประโยชน์ต่อผิวหน้าและยังมีประโยชน์ต่อผิวกายนะคะ ช่วยบำรุงให้มีความสว่างกระจ่างใส ขจัดความหมองคล้ำ และก็รอยดำด่างได้ค่ะ ยาสีฟันใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สูตรนี้ใช้ขัด ผิวกายนะคะ แขนขาได้ค่ะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ติ๋งจะใช้เป็นสครับวิตามินซีมะขามนะคะ ที่ช่วยขัดผิวคล้ำให้ขาวกระจ่างใสนะคะ นี่ค่ะ หาซื้อได้ที่เซเว่นได้ค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ถ้าใครไม่มีใช้เป็นน้ำมะขามเปียกหรือว่าใช้เป็นผงมะขามแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวสครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใช้แค่สองอย่างก็พอค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้พอกได้หมดทั้งแขนขาทั้งตัวได้เลยค่ะ พอกแล้วก็ขัดหมุนวนเบาๆทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกค่ะ สูตรนี้พอกประจำสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้ผิว ที่หมองคล้ำก็จะสว่างใสขึ้นนี่ค่ะ จะสว่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ บริเวณไหนที่มีผิวดำคล้ำจากแสงแดด เราก็ นำไป พอกเลยค่ะ แล้วก็ ขัดหมุนวนเบาๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกค่ะ แนะนำว่าให้ทำวันหยุดหรือว่าทำช่วงเย็นนะคะ พอกแขนพอกขาแล้วก็ขัดหมุนวนเบาๆ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็อาบน้ำช่วงเย็นต่อเลยค่ะ เราก็จะได้ผิวที่ขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าว่าเราทำเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ สูตรนี้ง่ายๆก็จะมีแค่ยาสีฟันแล้วก็ผงมะขามนะคะ หรือว่าจะใช้ใช้เป็นสครับ มะขามวิตามินซี สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็น น้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ผิวของเราก็จะขาวสว่างใสขึ้นค่ะ อย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปลองดูนะคะ ก็จะมีความเย็นๆของผิวค่ะ ไม่แสบไม่กัดผิวเลยนะคะ ไปลองดูได้ค่ะ